สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวกันหน่อย ชาเขียวเนี่ยแหละครับ เครื่องดื่มยอดฮิตเลย หลายคนดื่มทุกวันเลยนะ เพราะเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ แต่เอ่อการดื่มทุกวันจริง ๆ เนี่ย มันส่งผลกับร่างกายเรายังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเอ่อลองเจาะลึกข้อมูลกันดูครับ จากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งงานวิจัย บทความสุขภาพ แล้วก็คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้วย
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมากลั่นกรองข้อมูลกัน ให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า ดื่มชาเขียวทุกวันเนี่ยมันดีจริงไหม หรือว่ามีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า โดยดูจากข้อมูลจริง ๆ ที่มีนะคะ
ครับผม เริ่มกันที่ประโยชน์เด่นๆ ที่คนพูดถึงกันบ่อยสุดเลย ก็ต้องเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมครับ ตัว อี จี ซี จี
ใช่ค่ะ Epigallocatechin gallate ตัวนี้ดังมาก เป็นกลุ่มโพลีฟีนอลที่เชื่อกันว่าช่วยปกป้องเซลล์เราได้ แล้วชาเขียวก็เด่นเรื่องนี้เลย มีสารตัวนี้เยอะ
นอกจาก อี จี ซี จี แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็จะมีพวกวิตามิน B C E มีกรดอะมิโนบางตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเหมือนกันว่าสารกลุ่มแคทเทชินในชาเขียว อาจจะช่วยเรื่องการเผาผลาญได้นิดหน่อยด้วยค่ะก็เอ่อนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มากมายอะไร
และก็มีคาเฟอีนที่ทำให้เราตื่นตัวสดชื่น
ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือมันมี L-theanine ด้วย ซึ่งตัวนี้ช่วยให้ผ่อนคลาย มีสมาธิ
เหมือนมันทำงานคู่กัน ตื่นแต่ไม่ลนเหมือนกาแฟ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยให้ตื่นตัวแบบสงบสงบหน่อย แล้วก็มีประโยชน์อื่น ๆ อีก เช่น อาจจะช่วยเรื่องสมอง เรื่องป้องกันฟันผุเพราะมีฟลูออไรด์
ครับ แต่เรื่องปริมาณสารสำคัญนี้สิครับ
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก คุณภาพชามีผลเยอะเลย อย่างมัทฉะที่ใช้ทั้งใบ หรือพวกยอดชาอ่อนๆ ใบแรกๆเนี่ย สาร อี จี ซี จี จะเข้มข้นกว่าชาซอง หรือผงชาทั่วไปที่เราชงชงดื่มกันเยอะค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่พอเป็นการดื่มทุกวันเนี่ย มันมีด้านที่เราต้องเอ่อต้องระวังบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อะไรที่มากไปก็อาจจะไม่ดีเสมอไปเนาะ อย่างแรกเลยที่ชัดๆ ก็คือคาเฟอีน
ครับผม
ถ้าดื่มเยอะเกินไปเนี่ย เช่น เออเกินวันละสี่ห้าแก้วแบบที่เราชงเองนะคะ อาจจะเจอปัญหาได้ นอนไม่หลับ ใจสั่น คลื่นไส้ บางคนก็กระสับกระส่ายเลยก็มี
นอกจากคาเฟอีนล่ะครับ มีสารตัวอื่นในชาเขียวที่ต้องดูเป็นพิเศษไหม ถ้าเราดื่มเหมือนทุกวัน
มีค่ะ อย่างสารออกซาเลตตัวนี้มีตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ถ้าเราได้รับเยอะๆ ต่อเนื่องนานๆ ก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงเรื่องนิ่วในไตได้ในบางคนนะคะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็มีสารแทนนินที่ให้รสฝาดๆนะคะ ตัวนี้อาจจะไปรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็กกับแคลเซียมจากอาหารที่เรากิน
หมายความว่าไงครับ
คือถ้าเราดื่มชาเข้มๆ พร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีบ่อยๆ มันอาจจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมธาตุเหล็กกับแคลเซียมได้น้อยลงค่ะ นานๆ ไปก็อาจจะเสี่ยงโลหิตจาง หรือมีผลกับกระดูกได้
เรื่องฟลูออไรด์ที่ว่าช่วยป้องกันฟันผุ อันนี้ก็มีดาบสองคม
ใช่เลยค่ะ คือถ้าดื่มชาเข้มข้นมากๆ หรือดื่มเยอะจริงๆ เป็นประจำ ฟลูออไรด์มันสะสมได้ แล้วก็อาจจะส่งผลเสียต่อกระดูกแทน กลายเป็นภาวะ skeletal fluorosis แล้วก็มีข้อมูลที่ต้องจับตาเหมือนกันค่ะ จากสถาบันอาหารหรือ เอฟ ไอ ซี ที่เขาเคยศึกษาและพบว่าการกินชาเขียวเยอะมากๆ ติดต่อกันนานๆ อาจจะเชื่อมโยงกับปัญหาที่ตับได้ในบางคน
โห มีผลถึงตับเลย
ค่ะ แต่เขาก็ย้ำว่าต้องเป็นการบริโภคในปริมาณสูงมากๆนะคะ แล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษในกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน หรือว่าเอ่อสตรีมีครรภ์มาให้นมบุตร แล้วก็คนทานยาบางชนิด
ยาอะไรบ้างครับที่ต้องระวัง
หลักๆ เลยคือยาวอร์ฟาริน หรือยาละลายลิ่มเลือดค่ะ เพราะในชาเขียวมันมีวิตามินเคที่ไปต้านฤทธิ์ยาได้
เรื่องยาสำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ จริงๆ ไม่ควรดื่มชาพร้อมยาเลย ไม่ว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะบางตัว ยาต้านเศร้า ยาลดความดัน คือมันอาจจะไปรบกวนการดูดซึมหรือการทำงานของยาได้หมดเลยค่ะ
ควรเว้นระยะห่าง
ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆ สัก สอง ชั่วโมงเลยค่ะ ระหว่างดื่มชากับกินยา อันนี้ปลอดภัยสุด
ทีนี้นอกจากเรื่องข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์แล้ว มันก็มีความเชื่อที่คนพูดพูดกันต่อมาเกี่ยวกับชาเขียวเยอะเหมือนกันนะครับ อันไหนจริง อันไหนอาจจะต้องฟังหูไว้หูบ้างครับ
โอ้ยมีหลายเรื่องเลยค่ะ ที่ฮิตสุดๆ เลยก็คือเรื่องลดน้ำหนัก
ใช่เลยได้ยินบ่อยมาก
ค่ะ ความเชื่อนี้แรงมาก แต่รู้ไหมคะว่าผลการทบทวนงานวิจัยใหญ่ ๆ ที่น่าเชื่อถืออย่าง Cochrane Review เนี่ยเขาสรุปว่าสารสกัดชาเขียวช่วยลดน้ำหนักได้เอ่อน้อยมากๆค่ะ แทบไม่มีนัยสำคัญทางสถิติเลย
เอ้าเหรอครับ น้อยขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือถึงแม้ชาชงเองแบบไม่เติมน้ำตาลมันจะศูนย์แคลอรี่ก็จริง แต่การลดน้ำหนักจริง ๆ มันก็ต้องมาจากการคุมอาหารออกกำลังกายเป็นหลักอยู่ดีค่ะ ไม่ใช่แค่ดื่มชาเขียวแล้วจะผอมได้
ครับผม แล้วเรื่องป้องกันมะเร็งล่ะครับ
เรื่องนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนในคนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยในหลอดทดลอง หรือในสัตว์ทดลองมากกว่าค่ะ แถมถ้าดื่มมากไปก็อาจจะเสี่ยงเรื่องฟลูออไรด์สูงอย่างที่บอกไป
เรื่องช่วยนอนหลับนี่ก็น่าสนใจ เพราะมันมีทั้งคาเฟอีน ทั้งแอลธีอานีน
ใช่ค่ะ มันเลยซับซ้อนนิดนึง คือมีทั้งตัวกระตุ้น ทั้งตัวผ่อนคลาย ผลเลยอาจจะต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ บางคนดื่มแล้วหลับดี บางคนตาสว่างก็มี
แล้วที่ว่าไม่ควรดื่มชาผสมนมล่ะครับ
อ๋อ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ โปรตีนในนมมันจะไปจับกับสารสำคัญในชา โดยเฉพาะพวกโพลีฟีนอลทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงไปเยอะเลย ถ้าอยากได้ประโยชน์เต็มๆ ดื่มชาเปล่าๆ ดีที่สุดค่ะ
ข้อมูลชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ งั้นพอจะสรุปเป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่เอ่ออยากดื่มชาเขียวทุกวันได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ข้อแรกเลยคือเรื่องปริมาณที่เหมาะสม ก็ไม่ควรเกินวันละ สี่ถึงห้า ถ้วยที่เราชงเองนะคะ
ครับ
สอง คือเรื่องเวลาดื่ม ลองดื่มระหว่างมื้อหรือหลังอาหารไปแล้วสัก สองถึงสาม ชั่วโมง ก็อาจจะช่วยเรื่องย่อยทำให้อิ่มนานขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ควรเลี่ยงดื่มตอนเย็นๆค่ำๆค่ะ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับเอา
ข้อสามนี่ผมว่าสำคัญมากเลย คือชงเองดีที่สุด
ใช่เลยค่ะ
เพราะเราคุมความเข้มได้ และที่สำคัญมากๆ คือน้ำตาล เราคุมได้เอง ต้องระวังชาเขียวขวดขวดสำเร็จรูปมาก ๆ เลยนะครับ เคยมีผลวิเคราะห์จาก เอฟ ไอ ซี บอกว่าบางขวดเนี่ยน้ำตาลสูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กรัม
โห เยอะมากนะคะนั่น
ใช่ครับ เกือบเท่าปริมาณสูงสุดที่ผู้ใหญ่เราควรได้รับต่อวันเลย แบบนี้ประโยชน์จาก อี จี ซี จี อาจจะโดนน้ำตาลกลบหมด แถมตัว อี จี ซี จี จริง ๆ ก็อาจจะน้อยกว่าที่เราชงเองด้วยซ้ำ
จริงค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ถ้าอยากได้สารอาหารแบบเน้นๆ จริง ๆ การเลือกใช้ใบชาคุณภาพดี อย่างพวกยอดชา หรือดื่มเป็นมัทฉะไปเลย ก็จะได้สารสำคัญเข้มข้นกว่าค่ะ
สรุปแล้วชาเขียวมีประโยชน์จริง ๆ นั่นแหละครับ แต่การจะดื่มทุกวันให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ปลอดภัยด้วยเนี่ย ต้องดูหลายอย่างเลย ทั้งปริมาณ ความเข้มข้น รูปแบบที่เราดื่ม แล้วก็สุขภาพของเราเองด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ไม่มีเครื่องดื่มวิเศษชนิดเดียวนะคะ การรู้จักร่างกายตัวเอง สังเกตว่าดื่มแล้วเป็นยังไง แล้วก็เลือกดื่มแบบพอดีพอดีเนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพโดยรวม ทั้งเรื่องกิน เรื่องออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้พอด้วย
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากผลทางกายที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย การที่เรามีเอ่อกิจวัตรชงชาดื่มชาทุกวัน บางทีมันอาจจะส่งผลต่อความรู้สึกสงบ หรือสุขภาวะทางใจของเราในแบบอื่น ๆ ก็ได้นะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
บางทีประโยชน์ด้านนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราได้รับสม่ำเสมอที่สุดจากการดื่มชาก็เป็นได้นะครับ ก็ฝากไว้ให้ลองไปสำรวจความรู้สึกตัวเองกันดูครับ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไป Tobton ในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ